สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะพาย้อนรอยกลับไปดูการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยในรายการ PTT BIRC Superbike AP Honda Championship ณ สนามช้างเซอร์กิตอินเตอร์เนชั่นแนลบุรีรัมย์ ในคลิปนี้ผมจะพาไปดูในรุ่นการแข่งขัน 500 และ 650 ซีซี ที่ผมลงแข่ง ผมลงในรุ่น 650 ซีซี และถึงเวลาในการสัมภาษณ์ของนักแข่งแต่ละท่าน มาฟังดีกว่าผมให้สัมภาษณ์ว่าอะไร
สวัสดีครับ ผมชื่อมนตรีเรืองสอนนะชื่อเล่นชื่อโอนะครับ อยู่ทีมบิ๊กวิงฮอนด้าบิ๊กวิงนครสวรรค์นะครับ สนามนี้นะครับก็ได้ตำแหน่ง pole position นะออกสตาร์ทอันดับหนึ่งนะครับ ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจนะครับ ติดตามเชียร์พวกเราและทีมงานบิ๊กวิงนครสวรรค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงครับ อย่างมาดอะตอนนั้นให้สัมภาษณ์แม่งโคตรมาดเลยดีกว่า พอใกล้ถึงเวลาแข่งขัน ฝนดันตกลงมาเยอะมาก พอฝนเริ่มหยุดตก เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเข้ามาเคลียร์สนาม กวาดสนาม กวาดน้ำให้แห้งจากพื้นแท็ก และแล้วก็ถึงเวลาการแข่งขัน ออกสตาร์ทเป็นอันดับหนึ่ง นี่มีคุณอารักษ์พรประภาให้เกียรติมาถ่ายรูปร่วมกับผมด้วยนะฮะ และอันดับที่2คือจอนนี่อันวา แล้วก็นี่ครับ น้องไมโล อีกคนน้องณัฐนันท์สินไหม การแข่งขันทั้งหมดมี 5 รอบด้วยกันนะฮะ 5 รอบ เหมือน 10 รอบคนอื่นนะสำหรับผมนะครับ ผมแข่ง 5 รอบคนอื่นเหมือนแข่ง 10 รอบนะฮะความเหนื่อยและแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับ ไฟแดง ดับลงแรกผมออกตัวนี่เสียจังหวะนิดนึงล้อหน้ามันจะลอย พอพ้นโค้งหนึ่งโดนจอนนี่ที่อยู่ออกสตาร์ทอันดับ2เนี่ยเสียบขึ้นไปนำก่อน ผ่านรอบแรกไปผมอยู่อันดับที่3ตกมา2อันดับ และคนที่ขึ้นนำก็คือน้องโอมอิชวะเขมากร อันดับที่2คือจอนนี่อันวาแล้วก็ผม ซึ่งบี้กับพี่เล็กพี่เล็กก็จี้ตูดผม ดูครับ ผ่านรอบ3ไปผมตกมาอันดับที่4พี่เล็กแซงผมไปแล้วก็พี่เล็กก็แซงจอนนี่ไปอีกที แล้วดูกลุ่มหลังครับบี้กันยังมันนี่เพื่อนผมครับเพื่อนผมมันตามกลุ่มหน้าไม่ทันมันเลยแกล้งล้มดูแกล้งล้มไม่พอครับแม่งแกล้งตายด้วย ดูมันแกล้งตายฮะเจ้าหน้าที่ รีบตีธงเหลืองด้วยความตกใจนึกว่ามันตายจริงครับ พอสักพักมันก็ตื่นขึ้นมายืนแอค และการแข่งขันบี้กันดุเดือดมากๆจนมาถึงในรอบสุดท้าย ดูครับต่างคนต่างหมอบต่างคนต่างบิดคันเร่งกันอย่างเต็มที่ และแล้วคันแรกที่ผ่านธงตาหมากรุกก็คือน้องโอมเบอร์19อิชวะเขมากรคนที่2คือพี่เล็ก คนที่3คือผมนั่นเองนะครับมาแล้ว คนที่4คือจอนนี่อันวาและคนที่5คือน้องซัน ได้เวลามารับถ้วยรางวัล รุ่นนี้คือรุ่น 500 ซีซี อันดับ5รับไปครับกฤษดาพรหมนิกรอันดับ4พิษณุนิราช อันดับ3พี่เบียร์ ผมจำชื่อจริงไม่ได้แล้ว อันดับ2น้องณัฐนันท์สินไหม และอันดับ1น้องไมโล ขี่เก่งกันมากๆนะครับพวกนี้ ถ่ายภาพหมู่รวมซะหน่อย ถึงรุ่นของผมแล้วครับ รับรางวัลครับ อันดับที่ 5 คือน้องซันสลันพักพิทักษ์อังกุล จากทีมวิกวิงนครสวรรค์ทีมเดียวกับผมนะครับ และอันดับที่ 4 คือจอนนี่อันวาหรือพี่จ้อนของเราเนี่ยเองนะฮะ ทีมพรนุภาพหัวหินนะครับ และอันดับ 3 คือผมเองครับ จากทีมบิ๊กวิงนครสวรรค์ เอาหมวกร่วงอีกหมวกร่วง คุณอารักษ์ไม่ตบก็บุญแล้ว แล้วมาอันดับ 2 คือพี่เล็กครับ ทีมบิ๊กวิงพระราม 5 และอันดับ 1 คือน้องโอม ทีมบิ๊กวิงพระราม 3 นี่ดีใจกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ ถึงเวลาถ่ายรูปหมู่ครับ บ๊ายบาย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากมอเตอร์ไซเคิลนะครับ หนังสือมอเตอร์ไซเคิลที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าคิดถึงสนามคิดถึงรถแข่ง อยากขี่อยากแข่ง แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะขี่ไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกัน อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามเนี่ยเยอะๆหน่อยครับ คลิปนี้คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมาตามดูว่าผมจะทำคลิปอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ